In your company with no emotion, 'cause my love deserves to be
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีอัพวิดีโอ อัพรูปภาพลง YouTube ค่ะ ซึ่งมีเพื่อนของเราคนหนึ่งมาเม้นเอาไว้นะคะ ว่าอยากจะให้ฝ้ายทำคลิปแบ่งปันในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าหากว่าใครที่กำลังตัดต่อวิดีโอ แล้วก็อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะคะสอนวิธีการอัพคลิปแล้วก็อัพรูปภาพจะต้องทำยังไงบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
Company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
สำหรับวิธีการอัพคลิปวิดีโอและรูปภาพลง YouTube ฝ้ายจะใช้เพียงแค่ 2 แอปนี้เท่านั้นนะคะ แอปแรกก็คือ YouTube ค่ะ ส่วนแอปที่ 2 เรียกว่าเป็นแอปหลังบ้านนะคะ เหล่าบรรดาครีเอเตอร์ทั้งหลายจะเรียกว่าแอปหลังบ้าน ซึ่งสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลของคลิปได้ก็เรียกว่า YouTube Studio นั่นเองค่ะ ใช้แอปนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เราเตรียมคลิปวิดีโอและปกคลิปเอาไว้ก่อนที่เราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้นะ ของฝ้ายเตรียมไว้แล้ว 1 คลิปนะคะ แล้วก็ 1 ปกนั่นเองค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปที่แอป YouTube ได้เลย คลิกที่แอป YouTube ขึ้นมาค่ะ เข้าไปที่แอปแบบนี้เลยนะคะ เมื่อมาที่หน้านี้ให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์เล็กๆของเราอยู่มุมบนขวามือนะคะ ตรงนี้นะ คลิกเข้าไปเลย คลิกขึ้นมาแล้วก็เลือกที่ช่องของคุณตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะเข้ามาที่หน้าแรกของช่องของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ Natcha Channel นะ หน้าแรกแบบนี้ ให้สังเกตดูด้านล่างตรงกลางค่ะ มีเครื่องหมายบวกนะคะ ให้เรากดที่เครื่องหมายบวกขึ้นมาเลย จากนั้นให้เราเลือกที่เมนูแรกค่ะ อัปโหลดวิดีโอ แล้วเราก็คลิกเลือกวิดีโอที่เราจะอัปโหลดก็คือวิดีโอนี้ลงไปได้เลยค่ะ ตรงนี้คือตัวอย่างที่เราสามารถฟังวิดีโอได้ด้วยนะคะ แต่เราก็เปิดไว้เป็นแค่ตัวอย่างสั้นๆเท่านั้นเองค่ะ เราไม่ต้องไปทำอะไรตรงนี้ เราก็มาใส่ที่รายละเอียดเลยค่ะ เริ่มกันที่ชื่อของคลิปก่อนเลยนะคะ คลิปนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไร ก็พิมพ์ลงไปได้เลย เมื่อเราพูดถึงช่องให้เราใส่เครื่องหมายแอดเท่านั้นเองค่ะ เขาบอกเอาไว้แล้วนะคะ เราก็กดลงมาเลยค่ะ ให้เป็นเคอร์เซอร์แบบนี้ แล้วก็ตั้งชื่อคลิปเลย คลิปนี้ฝ้ายจะตั้งชื่อว่า ประโยชน์ของจักรยานไฟฟ้า เนื่องจากว่าเป็นคลิปที่ฝ้ายขี่จักรยานไฟฟ้าไปทำภารกิจอะไรบางอย่างนะคะ นี่คือประโยชน์ของจักรยานไฟฟ้าค่ะ ฝ้ายก็พิมพ์ชื่อลงไปแบบนี้เลยนะคะ อาจจะใส่ลูกเล่นตามที่เราต้องการใส่เป็นรูป ไอคอนน่ารักน่ารักก็แล้วแต่เราได้เลย ดีไซน์ได้เองตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ชื่อช่องของเราลงไปด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้วเราก็เลือกจากตรงนี้ได้เลย ชื่อช่องของเรานะคะ เมื่อกดปุ๊บขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็ ติ๊กเลือกจากตรงนี้ได้เลย ประโยชน์ของจักรยานไฟฟ้าต่อมา ตรงนี้ ขั้นตอนที่ 2 ก็เป็นอันนี้ค่ะ มีเครื่องหมายดินสอแปลว่าเราสามารถกดเข้าไปได้ เรากดเข้าไปเลย เพื่อที่เราจะไปเพิ่มแท็กนะคะ แท็กเป็นคลิปเกี่ยวกับจักรยานไฟฟ้า เราก็ใส่คำว่าจักรยานไฟฟ้า แล้วก็ประโยชน์ก็ว่าไปนะคะ ก็พิมพ์ คำ keyword ที่สำคัญนะคะ ที่เราอยากจะให้คนอื่นเขาค้นหาคลิปเราเจอด้วยนะ จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วค่ะ เราก็กดกลับมา เราใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะ ตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปตั้งค่านะคะ ให้เราใส่ไว้เป็นส่วนตัวแบบนี้ค่ะ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับตรงนี้นะ จากนั้นก็มาดูค่ะว่า ถ้าเรามี playlist เราตั้ง playlist ได้นะ ถ้าเรามี playlist เราก็กดเลือกเพิ่มลงใน playlist ค่ะ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องตั้ง ไม่ต้องใส่ลงไป กรณีนี้ฝ้ายจะไม่ใส่ลงไปนะ สิ่งที่ต้องทำในรายละเอียดใส่ลงไปในรายละเอียดของคลิปก็คือชื่อคลิปแล้วก็รายละเอียดคลิปเท่านั้น ตรงนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งนะคะ จากนั้นให้เรากดอัปโหลดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ กดอัปโหลดที่มุมบนขวามือได้เลย เมื่อเราอัปโหลดแล้วเราก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่อัปโหลดไปก่อนนะ สักพักหนึ่งเราก็จะออกจากแอป YouTube ตรงนี้ที่เราเข้ามาอัพคลิปนะคะ ตอนนี้เราอัพไปแล้วนะ แต่เขาจะยังไม่โชว์ในตรงที่นี่นะคะ เพราะเนื่องจากว่า เขากำลังทำการตรวจสอบคลิปอยู่นั่นเองค่ะ ว่าคลิปที่เราทำไปนั้นจะติดลิขสิทธิ์อะไรหรือไม่ ให้เวลาเขานิดนึงนะ แล้วอีกสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะออกจากแอป YouTube ตรงนี้เพื่อไปเข้าแอปหลังบ้าน หรือว่า YouTube Studio นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะไปแก้ไขข้อมูลในคลิปของเราที่เราอัพไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวเราออกจากแอปนี้ไปเลย เราก็ไปเข้าที่ YouTube Studio ค่ะ แอปนี้ นี่นะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราคลิกขึ้นมา เมื่อมาหน้านี้ให้เรากดที่แท็บบาร์ขีด3ขีดมุมบนซ้ายมือนะคะ แล้วก็เลือกที่วิดีโอ คลิกเข้าไปที่วิดีโอค่ะ วิดีโอก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ ที่เราอัพไปเมื่อสักครู่นี้นะ ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ คลิกขึ้นมา แล้วจากนั้นเห็นไหมคะ เขาจะขึ้นระดับการแชร์ว่ารอดำเนินการ เพราะฉะนั้นให้เรากดมาที่เครื่องหมายดินสอตรงนี้ค่ะ กดที่ดินสอได้เลย คลิกที่ดินสอขึ้นมา แล้วเราก็คลิกที่ดินสอตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เราจะใส่ปกคลิปนะคะ แล้วเราก็เลือกที่ภาพขนาดย่อที่กำหนดเองค่ะ แล้วเราก็เลือกปกคลิปที่เราต้องการเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ของฝ้ายอยู่ตรงนี้ฝ้ายก็เลือกขึ้นมาเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็กดเลือกตรงนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปกคลิปขึ้นมาแล้ว จากนั้นให้เรามาดูเรื่องของ วิดีโอนี้ แปลว่าผ่านลิขสิทธิ์แล้วไม่ติดลิขสิทธิ์อะไร ถ้าติดลิขสิทธิ์เขาจะขึ้นข้อความว่าวิดีโอนี้ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็เปิดเลยค่ะ ก่อนที่เราจะ อัพคลิปลงไปเราก็ตรวจสอบรายละเอียดตรงนี้ให้ครบถ้วนก่อน ตอนนี้เรามีอะไรบ้างเอ่ย มีชื่อคลิป มีรายละเอียดคลิปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็เปิดตรงนี้ให้เป็นสาธารณะค่ะ เปิดเสร็จปุ๊บก็กลับไปก่อนนะคะ ตรงนี้นะ มาที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อมาตั้งค่าเปิดสร้างรายได้ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเครื่องหมาย ดอลลาร์มันเป็นเครื่องหมาย เป็นสีเทาแล้วก็เป็นเครื่องหมายขีดทับเอาไว้แปลว่ายังไม่ได้เปิดก็คือปิดอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะทำการเปิดค่ะ ด้วยการคลิกที่สามเหลี่ยมขึ้นมานะคะ ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ กดเปิดสร้างรายได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ติ๊กที่เปิดนะ ติ๊กที่ช่องเปิดนะคะ วงกลมที่เปิดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็กดกลับไปค่ะ เราได้เปิดแล้วเรียบร้อยนะ มาดูสถานะตรงนี้เห็นไหมคะว่าเปิดแล้ว อันนี้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ playlist เราจะเพิ่มลงหรือไม่เพิ่มก็ได้แล้วแต่เรา แต่กรณีนี้ที่ฝ้ายทำฝ้ายจะไม่เพิ่มลงใน playlist นะ แต่ว่าเราจะมาเพิ่มแท็กตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้คนได้ค้นหาคลิปของเรานั้นเจอด้วย เราจะใส่แท็กลงไปเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ให้ใช้ keyword ที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคะ มาติดแท็กนะ จักรยาน จักรยานไฟฟ้า เราต้องคิดว่าคนเขาจะค้นหาคำว่าอะไรได้ถ้าเป็นคลิปเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ประโยชน์จักรยาน ประโยชน์จักรยานไฟฟ้า ขี่จักรยานประมาณนี้ค่ะ วิธีใช้จักรยานไฟฟ้า เราก็ลองใช้คำไปหลากหลายดูก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเมื่อเราใส่แท็กแล้วเรียบร้อย ให้เรามาที่ตรงนี้นะ ข้อมูลพื้นฐานเราใส่ครบถ้วนละ คราวนี้เรามาดูที่การตั้งค่าขั้นสูงค่ะ กดมาเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าหมวดหมู่มันจะเป็นตลกอยู่ เราต้องเปลี่ยนนะ เพราะเราไม่ตลกนะคะ <laughs> เรามีสาระค่ะ เราเปลี่ยนเป็นบุคคลและบล็อก หรือบางคนจะเป็นเรื่องบันเทิง เรื่องท่องเที่ยว เรื่องเพลง เรื่องภาพยนตร์ แอนิเมชัน อะไรก็แล้วแต่ สามารถเลือกได้ตามที่ช่องของเรานะคะ ได้ นำเสนอเอาไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นฝ้ายใช้เป็นบุคคลและบล็อกฝ้ายก็ต้องกดเลือกเป็นบุคคลและบล็อกนะ แต่ว่าแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะ แล้วแต่นะ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องตลกก็ได้ แล้วแต่นะคะ เมื่อเราตั้งค่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็กดกลับไปที่ข้อมูลพื้นฐานได้เลย ไปดูว่าครบถ้วนแล้วใช่ไหม ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อครบถ้วนแล้วแบบนี้ให้เรากดบันทึกได้เลยค่ะ แปลว่าเราตั้งค่าครบถ้วนแล้ว กดบันทึกไปเลย ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เราสามารถกลับมาแก้ไขเพิ่มเติมเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ให้เวลาเขาที่จะอัปโหลดนิดนึง เดี๋ยวเขาก็จะอัปโหลด เห็นไหมคะว่าตอนนี้คลิปเราจะเป็นสาธารณะแล้วนะ เห็นไหมคะ เป็นสาธารณะแล้วก็เปิดสร้างรายได้ด้วย ข้อจำกัดเราก็ไม่มี เพราะว่าเป็นคลิปที่ไม่ได้จำกัดนะคะ ถ้าคลิปไหนที่เกี่ยวกับเด็กก็ต้อง เลือกตรงนี้ให้เป็นมีข้อจำกัดเกี่ยวกับเด็กด้วยนะคะ เท่านี้เองค่ะ วิธีการอัพคลิปวิดีโอ จากนั้นเราจะมาเข้าดูคลิปของเราที่แอป YouTube ค่ะ ที่เราอัพลงไปแล้วคนทั่วไปจะเข้าไปเจอคลิปของเราในหน้าตาแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน แบบนี้เลยเห็นไหมคะ มีการดูแล้ว 3 ครั้ง เมื่อเราอัพมา 55 วิเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ นี่ไง เป็นแบบนี้เลยค่ะ เราก็สามารถกดดูคลิปของเราได้นะคะ เพลย์ดูได้เลย เห็นไหมคะ แบบนี้
Company with no free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
ตรงนี้เราสามารถใส่รายละเอียดได้อีกนะคะ เราจะใส่รายละเอียดเกี่ยวกับช่องของเราก็ได้ เดี๋ยวฝ้ายก็จะไปใส่เพิ่มนะคะ เรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับช่องของเรา ช่องทางการติดต่อ หรือว่าข้อมูลอะไรก็ได้ที่เราอยากจะสื่อสารกับผู้ที่เข้ามาดูคลิปของเราค่ะ เราสามารถเพิ่มเติมลงไปตรงนี้ได้เลย โดยเข้าไปเพิ่มที่แอปหลังบ้านก็คือ YouTube Studio นั่นเองค่ะ กดดินสอขึ้นมาแล้วก็เข้าไปแก้ไขได้เพิ่มเติมได้นะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะในการอัพคลิปวิดีโอลง YouTube ของเรา
'Cause
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอัพรูปภาพลง YouTube ของเรากันนะคะ วิธีการก็คือให้เราคลิกไปที่ช่องของเราเนี่ยแหละค่ะ เห็นไหมคะ คลิกมาที่ช่องของเราแล้วเรียบร้อยนะ จากนั้นเราจะมาอัพภาพลงในชุมชนของเราค่ะ คำว่าชุมชนเมนูนี้เนี่ยจะไม่ได้มีทุกคนนะคะ จะมีก็ต่อเมื่อช่องไหนที่มีผู้ติดตามครบ 1,000 คนขึ้นไป เขาก็จะขึ้นเมนูนี้ให้อัตโนมัติค่ะ เราก็จะได้ใช้งานแบบอัตโนมัตินะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีเมนูชุมชน ก็จะยังไม่สามารถอัพภาพลงในชุมชนได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยวิธีการอัพภาพลงชุมชนนะคะ ซึ่งฝ้ายเองก็จะเตรียมข้อมูลเอาไว้นะคะ ภาพที่เราจะอัพลง แล้วก็คลิปวิดีโอของเรา ด้วยการที่เราจะคลิก Copy วิดีโอของเราก่อนค่ะ ตรงนี้เลย ที่จุด 3 จุดมุมบนขวามือตรงนี้ค่ะ คลิกขึ้นมา แล้วเราก็กดเลือกแชร์นะคะ เลือกที่แชร์นะ แล้วก็เลือกที่คัดลอกลิงก์ค่ะ เดี๋ยวจิ้มคัดลอกไปแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นเราจะไป เลือกที่เมนูชุมชนขึ้นมาค่ะ คลิกที่เมนูชุมชนนะคะ แล้วเราก็มาเลือกที่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แชร์รูปภาพเบื้องหลังการถ่ายทำได้เลย แล้วก็ คลิกขึ้นมา1ครั้ง แล้วเราก็จะ วางคลิปของเราเมื่อสักครู่นี้ที่เรา Copy มาลงไปเลย นี่ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องทำใหม่ เสร็จแล้วข้อความข้างบนตรงนี้เราก็จะ Copy มาจากแอป YouTube Studio ของเราเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราจะไม่ต้องพิมพ์ หรือเราจะพิมพ์ใหม่ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่ฝ้ายจะใช้วิธีการกลับไปที่ แอป YouTube Studio ค่ะ ตรงนี้แล้วก็ไป Copy ชื่อคลิปของเรามานะคะ ถ้าชื่อสั้นๆเราก็พิมพ์ใหม่ได้เลย แต่ถ้าชื่อมันยาวเราก็ไป Copy มาจากตรงนี้ได้ค่ะ ซึ่งมันก็จะสะดวกสบายตรงที่ว่าเราไม่ต้องพิมพ์ใหม่นั่นเองนะคะ ให้เราเลือกทั้งหมด จากนั้นเราก็คัดลอกมาเลยค่ะ กดคัดลอกมา แล้วเราก็เข้ามาวางนะคะในนี้ เห็นไหมคะ มาวางที่เดิมตรงนี้ เสร็จแล้วตรงนี้เขาจะให้เราเพิ่ม ตอนนี้เรายังเพิ่มไฟล์เสียงไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราสามารถเพิ่มรูปภาพตรงนี้ได้ จะเห็นว่าจะมีภาพที่เขาบ่งบอกว่าเป็นรูปภาพตรงนี้นะ เราก็จะใส่ภาพปกคลิปนั่นเองค่ะ แล้วก็เลือกเลย หรือจะมากกว่าปกคลิปก็ได้นะ เพราะว่าเขาให้ใส่ภาพได้มากกว่า ทั้งหมดเนี่ยรวมกันไม่เกิน 5 ภาพนะคะ ฝ้ายก็ใส่ปกลงไป คลิกไปที่ 1 ภาพ หรือจะใส่ภาพอื่นลงไปอีกด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกเอาไว้ตรงนี้ค่ะว่า เลือกรูปภาพลงในโพสต์ได้สูงสุด 5 รูป เห็นไหมคะ เราเลือกเพิ่มอีกก็แล้วกันนะ อาจจะเป็นภาพที่เราถ่ายกับจักรยาน หรือจักรยานที่เราถ่ายไว้ แล้วก็ลงไปได้หมดเลย เมื่อเลือกครบถ้วนเสร็จแล้วเรียบร้อยแบบนี้ ก็ให้เรากดที่ ถัดไปได้เลยค่ะ กดไปแล้วเขากำลังอัพโหลดอยู่นะคะ ตรงนี้เราตั้งค่าให้เป็นสาธารณะนะคะ เราสามารถตั้งเวลาที่จะอัพได้ด้วยนะ แต่ว่าไม่จำเป็นนะคะ เราสามารถอัพขึ้นไปได้เลย เนี่ยค่ะ ก็จะโชว์ภาพที่เราอัพมาเมื่อสักครู่นี้ ไฟอัพมาเพียงแค่กี่ภาพเอ่ย 1 2 3 4 5 โอเค ครบถ้วนละ กดโพสต์ตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ สร้างโพสต์แล้วเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว กดถูกใจไปได้ด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็จะสามารถเข้ามาดูโพสต์อยู่ในชุมชนของเราได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวิธีการอัพวิดีโอและรูปภาพลง YouTube ของเรานะคะ จะเห็นว่าง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ไม่ได้ยุ่งยากเลยสำหรับขั้นตอนของการอัพวิดีโอ และรูปภาพลง YouTube กันค่ะ เมื่อรู้วิธีการอัพที่ถูกต้องแบบนี้แล้วเราก็อย่าลืมไปปรับใช้ในช่องของตัวเองด้วยนะคะ ใครที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ก็สามารถติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สามารถไปคลิกดูที่ playlist ของช่องนะคะ ที่ฝ้ายทำไว้แยกหมวดหมู่ให้แล้วเรียบร้อย อยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคลิกดูตามหัวข้อของ playlist นั้นๆ ได้เลยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
But we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, but we can still have fun for now.